สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแนนในเพจพักกายกับหมอนะคะ ตามที่สัญญากันไว้ว่าแนนจะมารีวิวโอ่งรมยาให้ทุกคนฟังนะคะ โอ่งรมยาคืออะไร ทำไมไม่เคยรู้จักไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย โอ่งรมยานะคะก็จะเป็นเหมือนการกัวซาแล้วก็การรมยาเนี่ยมาผสมผสานกันในแบบของแพทย์แผนจีนเนาะ แค่กัวซาอย่างเดียวก็ดีแล้ว แล้วถ้ารมยาอย่างเดียวก็ดีเหมือนกัน พอสองอย่างมารวมกันเนี่ยก็ยิ่งดีไปอีกใช่ไหมคะ ตัวนี้เลยค่ะที่แนนจะมาแนะนำก็คือโอ่งรมยานะคะ โอ่งรมยาเขาสามารถนำมาทำเป็นกัวซาขูดที่ผิวอย่างนี้เฉยๆก็ได้ หรือเราจะสามารถนำยาใส่เข้าไป นี่แนนใส่ยาเข้าไปแล้วเนาะ ใส่ยาเข้าไปแบบนี้นะคะ ยาเขาก็จะช่วยอุ่นเส้นลมปราณแล้วก็ทำให้รูขุมขนของเราเปิดง่ายขึ้นค่ะ พอรูขุมขนเปิดกล้ามเนื้อก็จะคลายได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วยิ่งเราถูไปอีกเนี่ยก็จะช่วยแก้ปวดได้ดีเลย เพราะว่าหลายๆคนสงสัยเนาะว่าทำไมแค่แก้วใบเนี้ยใบเดียวเนี่ยทำไมมันถึงช่วยแก้ปวดได้ขนาดนั้น ก็เพราะว่ามันมียาอยู่ข้างในไงคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะแค่กัวซาอย่างเดียวเราก็รู้อยู่แล้วนะว่ากัวซาสามารถแก้ปวดแล้วก็คลายกล้ามเนื้อได้ ดังนั้นเนี่ยแก้วใบนี้นะคะ ก็ช่วยแก้ปวดรักษาอาการออฟฟิศซินโดรมได้ ไม่ว่าเส้นจะอยู่ลึกขนาดไหนเขาก็ไปถึงค่ะ โดยที่เราไม่ต้องออกแรงเลย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าแก้วใบนี้ทำมาจากดินเผา ทุกคนลองใช้แก้วที่บ้านนะคะ ลองมาถูแขนตัวเองดู เรายังรู้สึกว่าเรายังต้องกดแรงๆลงไปเลยเนาะ แล้วสำหรับใครที่มีเครื่องปั้นดินเผาหรืออะไรที่เกี่ยวกับดินเผาอยู่ที่บ้านเนี่ย ลองมาถูดูเหมือนกันก็ได้นะคะ อันนั้นอ่ะเราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย น้ำหนักมันได้กว่าจริงๆด้วยเนาะ สำหรับตัวนี้นะคะยังไม่มีขายที่เมืองไทย ต้องนำเข้าอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจบ้านสมุนไพรจีนแนนแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเลยเนาะ สำหรับวิธีการใช้งานโอ่งรมยานะคะ ข้างในเขาจะมีตะแกรงอย่างนี้ค่ะ เราดึงตะแกรงออกมา แล้วเราก็นำยานะคะ ใส่เข้าไป นี่แนนใส่แล้วเนาะ ยาก็จะประมาณนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะ ยานะคะ 1 กล่องจะมี 2 แพ็คนะคะ นี่แนนแกะไปลองใช้แล้ว 1 กล่องมี 2 แพ็ค ก็จะเป็นแท่งเล็กๆแบบนี้ เขาเรียกว่าอ้ายจิวค่ะ อ้ายจิวหรือว่าอ้ายเย่ อ้ายเย่นะคะ อ้ายเย่เนี่ยเขามีสรรพคุณในการแก้ปวดช่วยขับความเย็นความชื้นออกจากร่างกายอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยอุ่นเส้นลมปราณของเรานะคะ ทำให้ร่างกายของเรารู้สึกว่าอบอุ่นขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ขี้หนาว มือเท้าเย็น คนที่มีอาการปวดท้องประจำเดือนก็สามารถทำได้นะคะ ปวดท้องประจำเดือนประจำเดือนมาไม่ปกติเรารู้สึกว่ามดลูกเย็น ปวดหลังปวดเอว หรือว่าคอบ่าไหล่ตัวนี้เนี่ยเราใช้ได้หมดเลย แล้วโอ่งรมยาตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือเขาไม่ได้สัมผัสกับผิวหนังเราโดยตรงค่ะ พอไม่ได้สัมผัสกับผิวหนังของเราโดยตรงเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกว่ามันร้อนหรือว่าลวกผิวเรา เราจะรู้สึกแค่ว่าอุ่นๆแล้วให้ตัวยาซึมเข้ารูขุมขนของเราได้แค่นั้นเองค่ะโอเคเรามาใส่ยาเข้าไปแล้วนะคะจากนั้นจุดไฟค่ะ จุดไฟเลย ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าให้จุดเหมือนจุดธูป ธูปจุดยังไงยาจุดอย่างนั้นจุดให้เขามีเขม่าสีแดงๆขึ้นแล้วเราก็เป่าให้ไปทั่วแท่งรมยาของเราตรงช่วงนี้นะคะวงกลมเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปิดฝาตัวนี้ค่ะตัวนี้เนี่ยก็คือตะแกรงรองยานะคะเพื่อไม่ให้ยาตกใส่ผิวของเราแต่จริงๆแล้วอ่ะยาก็ไม่ตกหรอกค่ะเพราะว่าพอตัวเนี้ยเขาไหม้หมดแล้วเขาก็จะเป็นแท่งของเขาไว้อย่างนี้เลยคือยาเขาค่อนข้างที่จะดีนะคะโอเคหลังจากปิดตะแกรงลงอย่างนี้นะคะให้เราเอาน้ำมันใส่ผิวของเราได้เลยค่ะสมมุติว่าปวดตรงไหนก็ทาตรงนั้นเนาะสมมติแนนปวดแขนนะคะปวดแขนแนนทาน้ำมันแล้วเนาะ ปวดแขนทาน้ำมันแล้วเรา ตรงนี้จุดไฟแล้วเนาะสมมติว่ามีควันขึ้นนะคะจุดไฟแล้วก็เอามาถูอย่างนี้ได้เลยค่ะถูเบาๆไปในทิศทางเดียวกันนะคะก็คือถ้าถูลงก็ถูลงไปเลยเนาะเห็นไหมแบบนี้ค่ะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ ช่วยแก้ปวดได้ด้วยเราสามารถถูอย่างนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมเอาปากแก้วอะค่ะไปอย่างนี้ค่ะรูดไปเลยรูดไปเลยนะคะถ้าปวดเข่าทำที่ตรงเข่าบริเวณรอบๆเข่าอย่างนี้ได้หมดเลยเขี่ยเส้นได้ตัวนี้เขี่ยเส้นง่ายมากถ้าปวดคอบ่าไหล่ก็สามารถทำได้ตัวนี้เนี่ยเราทำเองได้ที่บ้านนะคะเราสามารถซื้อไปทำเองได้เลยสมมติว่าปวดคอบ่าไหล่นั้นใส่น้ำมันไปแล้วเนาะแนนก็สามารถคลายตรงนี้ได้ค่ะเห็นไหมเขาจะคลายได้ถึงแบบตั้งแต่ต้นคออย่างนี้เลยอะ่ะคือบางทีอ่ะครอบแก้วอ่ะเขาจะขึ้นมาไม่ถึงตรงนี้นะคะดังนั้นเนี่ยบางคนอาจจะยังมีปวดอยู่ต้องฝังเข็มอย่างเดียวแล้วก็บางคนเนี่ยไปนวดกดตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะแล้วก็ฝังเข็มเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครชอบฝังตรงนี้เนาะดังนั้นเนี่ยโอ่งรมยาเราสามารถถูอย่างนี้ได้นะคะแล้วก็ไปเขี่ยเส้นตรงใต้ไหปลาร้าตรงนี้ของเราได้เลยได้ลึกด้วยนะอันนี้คือคลายจริงๆตรงไหล่เราก็สามารถถูได้ค่ะถูอย่างนี้ได้อาจจะจับอย่างนี้ถูเนาะถูเองได้เลยแล้วสำหรับใครนะคะที่คนที่บ้านมีปัญหาเรื่องปวดคอบ่าไหล่แล้วเราอยากซื้อไปให้เขาใช้เนี่ยเราก็สามารถซื้อไปแล้วก็ทำด้วยกันได้เลย แล้ววิธีการล้างนะคะก็ง่ายมากเลยพอยาเผาหมดแล้วเนาะเราก็ดึงตะแกรงออกมาอย่างนี้ค่ะต้องรอให้โอ่งของเราอ่ะเย็นก่อนนะคะเราถึงจะค่อยดึงออกมาไม่อย่างนั้นอ่ะยาอาจจะลวกมือเราได้นะคะเราก็อาจจะดึงยาออกมาเพราะว่าเขาจะเป็นก้อนอยู่แล้วแต่ว่าระวังยาแตกเนาะเพราะเป็นเขม่าแล้วนะคะต้องหาอะไรมาลองหน่อยเนาะแล้วก็ถอดเสื้อผ้าเขาเลยค่ะถอดเสื้อตรงนี้ออกมาได้เลยแล้วก็เอาไปล้างเหมือนล้างจานปกติเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครขี้เกียจถอดตัวนี้เราก็สามารถใช้ทิชชู่หรือผ้าเช็ดน้ำเนี่ยทำความสะอาดตรงรอบปากโอ่งแล้วก็ข้างในโอ่งได้ค่ะแค่นั้นเอง 2-3 ครั้งทำความสะอาดครั้งหนึ่งก็ได้ ทำนานแค่ไหนเหรอคะ ยาของเราเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะกำหนดเวลาให้เราอยู่แล้ว พอยาหมดเราก็พอแค่นั้นเองค่ะ ช่วยคอบ่าไหล่ แก้ปวดเมื่อย มือเท้าเย็น เป็นตะคริวง่าย ปวดขา ปวดน่อง ปวดเอว คลายได้หมดเลย สำหรับใครที่ปวดท้องประจำเดือน คลายตรงเอวแล้วก็อย่าลืมเอาโอ่งนะคะ ไปจ่อวางไว้อย่างนี้ที่ท้องได้เลยเนาะ เพราะว่าเขาจะมีไออุ่นจากยาออกมาจากตรงนี้อยู่แล้วนะคะ เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็มือเท้าเย็นเนี่ยก็สามารถจ่อตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงแบบนี้ได้นะคะ ใครที่มีปัญหานอนไม่หลับเนี่ยพอได้กินยาแล้วจะหลับสบายมาก เพราะว่าแค่กลิ่นของยาเนี่ยก็สามารถช่วยให้เส้นลมปราณของเรา แล้วก็เลือดลมของเราหมุนเวียนได้ดีขึ้นแล้วนะคะ ยาตัวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่เหมือนยาตัวอื่นเนาะ เขาจะมีสรรพคุณของเขาเนี่ยตั้งแต่กลิ่นของเขาเลยนะคะ โอเค แล้วปวดเข่าล่ะ ปวดเข่าก็ถูที่เข่าแล้วก็เจาะที่เข่าได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีคำถามสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วโอ่งรมยาเนี่ยใช้ยังไง ทำยังไง ซื้อได้ที่ไหนนะคะ แนนจะแปะลิงก์ร้านค้าไว้ให้ข้างล่างเลยเนาะ บ้านสมุนไพรจีนนะคะ เพจ Facebook บ้านสมุนไพรจีนนะคะ เดี๋ยวทุกคนลองเข้าไปดูกันเองเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ แนนก็ต้องขอตัวก่อน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ